โอเคนะฮะ วันนี้เรามาต่อกันใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้นับนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า โอ้โห เปิดมาปุ๊บ ก็น่าจะรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น เกเกอรี่ เอ่อ security นั้นรู้ตัวของนายแล้วก็ล็อกเอาไว้ อะไรสักอย่างนี่แหละ เอาละ แล้วก็คือไปปั่นไฟเหมือนเดิมนะฮะ ไอไปกดสวิตช์ไฟ อ๋อ เราต้องไปเปิดตรงนี้ก่อน โอเค ใช่ไหม มีบังคับเปิดด้วยเหรอ นาน ดีมาก ตอนนี้เราบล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 า โอเค เราก็มาที่นี่ เพื่อเปิด อุ้ย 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 มือ แหม ฮัลโหล ยิงแม่งเลย ฮัลโหล โอ้โห มันดักงี้เลย ดักงี้เล่นไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 แกคิดจะคลำคลำหาเหรอ ฮ่าฮ่าคลำคลำไม่ได้หรอกกระโถเอ้ย ดูเหมือนว่าเราจะต้องวิ่งออกไปในขณะที่มันกำลังไอ้นี่ใช่ไหม จริงด้วยฮะ ตอนที่มันคลำคลำอยู่ แล้วก็วิ่งไปเลย แบบนี้ เฮ้ย เจ้าเด็กน้อย เอาละ เด็กน้อยอะไรล่ะ ไม่มี โธ่ไร้สาระ ฉันไม่ใช่เด็กแล้ว ฉันโตเป็นผู้ใหญ่ เอาละ ต่อไปก็ต้องย่องใช่ไหม โอ้โห ผมต้องไปด้านล่างนะฮะ ไปดูมา <laughs> เมื่อกี้ไปดูมานะว่าสวิตช์มันอยู่ไหน เพราะว่าสวิตช์บอกเลยว่าหายากมากๆ สู้ยากมากฮะ โดยเฉพาะไอ้พวกเชี่ยเนี่ย เอ๊ะ โอ้โห หุ่นยนต์นี่มันเยอะจริงๆ มันน่ารำคาญมาก เป็นตัวอันดับต้นๆที่เกลียดที่สุดใน Security Breach เพราะว่าทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน <laughs> ว่าเกลียดไอ้หุ่น robot พวกนี้เป็นอันดับต้นๆเลยนะ เอาละเราต้องมาเปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์แรกอยู่ในห้องน้ำ สวิตช์ที่สองอยู่ตรงมอนตี้ โอเค ต่อไปก็เข้าไปทางนี้นะฮะ เอาละเรารอดมาอีกหนึ่ง step แล้ว ไม่มีจุด save ด้วย ก็คือต้องสู้ใหม่และนานมากๆ เอาจริงนะฉากนี้เป็นฉากที่ตราตรึงใจ เอาละ โว้ว นี่เลย โคตรซีกอะ โอเค เย้ย พอแล้ว วาย โอ้โห ไม่น่าวิ่งจน stamina หมดเลยอะอะโท แล้วก็คือไปเริ่มใหม่ใช่ไหม มี auto save ให้ไหมครับ สักนิดหนึ่งนะ สักนิดหนึ่ง ได้ไหม โอ้โห ไม่มี auto save ด้วยขอบคุณมาก โอ้ กูเล่นใหม่หมด กูเล่นใหม่หมดเลย โอ้ย แล้วมันนานมากพี่ เอาล่ะ เรามาถึงตอนที่เรานั้นจะได้เจอกับ ดี เจ Music Man นะฮะ แต่เสียงเกมมันดังมาก ไปไหนมันจะดังไปไหนฮะ เอาล่ะ กว่าผมจะมาถึงตรงนี้ได้ค่อนข้างลากเลื่อนนิดหน่อยนะฮะ กด ตอนนี้ ดี เจ Music Man ออกมาแล้วนะ โอ้พระเจ้า วิ่ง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  อุ้ย เอาละ วิ่งไปวิ่ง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  เอาละโอ้ รอดแล้ว จุด save อยู่ไหน จุด save อยู่ไหน โอ้จุด save จุด save ขอจุด save อย่างด่วนเลย ขอจุด save อย่างด่วน โอ้ my god โอ้พระเจ้าแหม คือกว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้นี่มันค่อนข้างใช้ระยะเวลานานนะฮะ ขออนุญาตเอาบัตร Security Pad หน่อย อัพเป็นขั้นเท่าไหร่ละ อ่า คือตั้งแต่ตรงเนี้ยเราจะได้รับฉากจบรถนะฮะ ก็คือเราสามารถขับหนีออกไปได้ แต่ผมไม่ทำอย่างนั้นนั่นเอง เราจะมาซ่อมหุ่นกัน โอ้ย my god เหนื่อยนะ แต่ก็ไม่เหนื่อยเท่าเฟรดดี้อ่ะ ดีมาก ตอนนี้ พามันมาที่ Roxy Raceway นะฮะ ขออนุญาตดูแบตสักนิดนึง แบตเตอรี่ไม่มีอะไรมากนะฮะ แบตเตอรี่ของเรา ก็คือปลอดภัยแล้วใช่ไหม ก็ยังไม่ปลอดภัย <laughs> โอ้ย เวรเอ้ย พวกหุ่นมันก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม โอ้ย กูโดนมันอีกละ เป็นโรคอะไรเนี่ย อยู่แบบสงบสุขไม่เป็นหรือยังไง อยู่แบบสงบสุขไม่ได้เหรอ อยู่แบบสงบสุขไม่ได้หรือเป็นหรือยังไงฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแอบตรงนี้สักนิดหนึ่งนะอ่ะโธ่เอ้ย อยู่เงียบๆไม่เป็น โอเคนางขึ้นไปละ ไอ้นี่ก็เอาละ ขอ โอ้โห โอ้โห สุดยอดจริงๆ คือพวกมึงนี่ขยันงานจังมากเนาะฮะ มึงสร้างมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะไอ้หุ่น ไอ้เวรนี่ โอ้ย holy shit คือมึงก็ขยันสร้างมาเหลือเกินไอ้หุ่นรักษาความปลอดภัยเนี่ย มึงกลัวโจรขนาดนั้นเลยหรือยังไงวะฮะ ที่มึงมีหุ่นน่ารำคาญอะไรแบบนี้เนี่ย แม่งเอ้ย กูไป save ด้านนอกก็ได้ กูไม่ง้อมึงหรอก กูไปหาเฟรดดี้ดีกว่า ตอนนี้เฟรดดี้มาไม่ได้ฮะ ปกติของนาง เอาจริงนะถ้าเฟรดดี้เข้ามาในนี้ได้นี่ มันจะโกงมาก เพราะเฟรดดี้คือตัวละครที่โกงที่สุดในตัวละคร FNAF ละ มันเป็นแบบสิ่งอำนวยความสะดวกมากที่สุดใน FNAF ภาคนี้แล้วล่ะ เฟรดดี้อ่ะ ถือเป็นของ โอ พี ครับ แต่ข้อเสียของนางก็มีเหมือนกันก็คือนางมักจะแบตหมดไวนิดหน่อย ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าแบตของเฟรดดี้มันคำนวณจากระยะทางหรือว่าคำนวณจากเวลาที่เราอยู่ น่าจะคำนวณจากระยะทางมั้ง ขออนุญาต save นะ save ไปโลด ไปละ กูไม่อยู่ละ มึง มึงอยู่กูไม่อยู่อ่ะ โอเค เอาล่ะเฟรดดี้ โอ้ เราคิดถึงนายเหลือเกิน เออ เวน ตอนนี้เราต้องไปที่เฟรดดี้แฟสแบร์ ไม่ใช่ เราต้องไปที่ Roxy Raceway นะฮะ ก็ โอ้โห กูเดินไกลอีกแล้ว กูเลยมีความสุขจริงๆ คือมันก็ดีที่เกมเขาสร้างมาแบบใหญ่ๆอะ แต่ก็นะ กูก็แทบร้องเหมือนกัน คนเดินนี่แทบร้องอะ ต่อไปก็ไปหา Roxy Raceway ใช่ไหม อยู่ไหนวะ ผมจำได้ว่ามันอยู่ชั้นสองนี่แหละ ตรงนู้น อ่า ใช่ตรงนู้น เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อน มึงไม่ต้องหมุน spin right round เลย มึงแม่งดักทางกูได้ตลอด แรกๆไม่โดนหลังๆเริ่มโดนละ เราจะไปที่ Roxy Salon นะ Roxy Raceway เอาละ ผมจะเรียกเฟรดดี้เป็นระยะระยะละกันนะ เพราะว่านางคือสิ่งที่รู้สึกว่าปลอดภัยที่สุด โอเค เราแอบส่องนางนิดหน่อย ไม่เห็นหรอก แหม Roxy โอเค ว่าไง เรามีเฟรดดี้ Roxy เอ๋ย ขอโทษนะ Roxy แต่เรามีเฟรดดี้ เราตึง เฟรดดี้เรามีประโยชน์มาก อะโธแม่งโคตรตัว save อะ Require item เฟรดดี้ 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 เดี๋ยวนะ เฟรดดี้ เราก็มีหัวแล้วนี่ อ๋อใช่ คือตอนแรกเราตายนี่ว่า อะโธเฟรดดี้แม่เรากลับไปที่เดิมกันเถอะอะโธ เราก็แค่ต้องเดินจากไปเท่านั้นเอง เราไป save ก่อนนะอันดับแรก ก็วางไป หลังจากนั้นเราก็ ขับรถเงียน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  เงียนแหม ไม่นะ Roxy ไม่ เออ เออ โหมี slow motion เออโอ้โห บัง slow motion ได้มีมากๆ โอเค โอ้โห Roxy เรา โดนโดนชนนิดหน่อยเองอะเอาล่ะนะ คือตอนนี้ เรียกเฟรดดี้ไม่ได้ด้วย คือตอนนี้นะฮะ เรา ต้องเปลี่ยนไปใช้ไฟฉายแทนแล้วนะ เนื่องจากว่าปืนของเราไม่ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วฮะ ขออนุญาต save ก่อน แม่สิ่งที่สำคัญที่สุด ขาดไม่ได้ หลังจากนั้นก็ save อีกรอบ โอเค save อีกรอบหนึ่ง อ๋อ เราต้องเอาตาของ Roxy มาก่อนนะฮะ แหมลืม ลืมเอาตาของ Roxy ต่อไปก็ save ครับ save อะโถเอ้ย ไม่น่าเลย Roxy โอ้โห my god
I'm not a loser.
Roxy
My hair is ruined.
โอ้
I can hear you. You can't hide forever.
แกซ่อนฉันตลอดไปไม่ได้หรอก
Where are you?
Roxy เราขอโทษ แต่
You can't outrun me. You think you're better than me?
แกคิดว่าแกดีกว่าฉันงั้นเหรอ กูจะเล่นยังไงให้มันรอดวะเนี่ย อ้าว Roxy Roxy เอ้ย กู
My hair is ruined.
ต้องจูกันเนี่ย โอ้โห Roxy เอาละ ตอนนี้ก็ผม ก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถรอดไปได้ไหม โอเค
I am
เขาบอกว่าให้อยู่อย่างนี้ เฮ้ย Roxy เราให้เราวิ่งไปแบบนี้นะครับ เอาล่ะ
Why are you hiding from me?
โอเค ตอนนี้ก็หลบมาได้ส่วนหนึ่งละ เราอยู่ห้องไฟนะฮะ แล้วเราต้องมาที่ท่อแห่งนี้ แต่ผมไม่มั่นใจว่านางจะเจอเราหรือเปล่า โอ้โห นางสามารถวิ่งข้ามไฟได้ ลืมไปอะโท โอเค ตอนนี้ Roxy ก็แก้ทางได้ไม่ยากมากขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ตายบ่อยมากเลยนะจริงๆ
I just need a little work done.
โอเค รอดแล้ว รอดแล้ว โอ้ my god ขอจุด save หน่อย ด่วนเลย ไม่ไหวแล้วตอนนี้ เราเจออะไรมาเยอะมาก สำหรับตอนนี้ โอ้ my god ขอจุด save ได้ไหม ได้โปรดเถอะนะ ขอจุด save จุด save ด่วนจีเลย เฟรดี้ เฟรดี้เราเหลือแบตเยอะเปล่าวะ ไม่มั่นใจนะ ตอนนี้อยากได้จุด save แบบด่วนๆเลยอะ ไม่แน่ใจว่าแบตจะพอไหม น่าจะพอแหละ เอาละ ตอนนี้เฟรดี้คือหนึ่งเดียวที่จะสามารถทำให้เรารอดนะ เออ ถึงได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่ทันอยู่ แหม โอ้โห หัวใจแทบวาย กว่าจะชนะได้นะ ต้องไปพึ่งฝรั่งเลย แบบนี้ ขอบคุณมาก ต้องไปดูคลิปคนอื่นครับ เทคนิคในการหลอกล่อเนาะ เอาละ จุด save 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 ด่วนเลย ไม่ว่าจะเกิดเชี่ยอะไรขึ้น save ไปก่อน <gasps> เอาล่ะ อันนี้เรา save ด้านนอกเลย เราจะต้องพานายไปห้อง ซึ่งมันอยู่ตรงกลางนะ ไปะเราเดินไปตรงกลางก็ได้ คือผมไม่มั่นใจนะว่าเสียงชิก้านี่มันทำอะไรหุ่นได้บ้าง stun หุ่นไหม ไม่รู้เหมือนกัน Roxy มึงยังไม่ตาย แหม Roxy เธอยังอยู่ที่นี่อยู่เสมออะโถเอ้ย นางขึ้นมาได้ไงเนี่ย อยากจะร้องไห้ ฟังเสียงไปซะ โอเค save เรียบร้อยครับ เวลาเราเกิดอะไรขึ้นก็จะได้มาอยู่ตรงนี้นะฮะ มาเรียกเฟรดดี้มา แหมโอ้เฟรดดี้ดูเก่ามากอะไปคุกโคลนอะไรมาเนี่ย หรือว่าการที่เราเรียกเฟรดดี้นะ มันทำให้เฟรดดี้เออดูเก่าลงหรือเปล่า นี่
Welcome to Parts and Service.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Part and Service blah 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 โอเค don't care don't care เอาล่ะ
Please select Preparing for Upgrade Procedure.
ตอนนี้เฟรดดี้เข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วนะฮะ ต่อไปก็เปิด
Face.
หน้าเฟรดดี้
Press Freddy's nose to remove skull housing.
โอเค อันนี้ก็คือกดที่จมูกนั่นเอง
Carefully detach the ocular connectors.
โอ้โห รอดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต ไอ้นี่ไว้เลยแล้วกันเนาะ ถ่ายรูป เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ก่อน
Great! Plug the replacement eyes into the open eye sockets. Well done. Reattach the ocular connector wires. Commence testing phase.
เอาละ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเฟรดดี้ของเรา โอเค รอดแล้ว สุดยอดจริง เราอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยฮะ ขอ save ตอน <laughs> ขอ save ตรงนี้ได้ไหมอะ save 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 error ครับ
How are your new eyes?
นายรู้สึกยังไงบ้างเก็บตาใหม่ อืม ฉันมองเห็นในสิ่งที่ฉันมองไม่เห็น โอ้ ฉันสามารถมองทะลุกำแพงได้
Really?
โอ้
I didn't know Roxy could see through walls.
จริงเหรอ Roxy สามารถมองเห็นได้ตลอดเลยเหรอ ฮะนี่มันตาของล็อกซี่เหรอ
Well, yeah.
เออใช่
There was an accident in the raceway.
ก็มันเกิดอุบัติเหตุสักนิดนึงในล็อกซี่เลดเวย์หนาวเป็นไง
Well,
บ้าง
nothing seems to stop her.
เอ่อ ดูเหมือนว่าจะไม่มีสิ่งใดที่จะห้ามเธอได้ เอาล่ะ ข่าวดี ตอนนี้นายถึงหกโมงแล้ว โอ้ หนีไปก่อนแล้วกัน เฟรดดี้ นายอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไป เรียก โอ้ man คือตอนเนี้ย Recharge Station Offline นะครับ พวกมาเอ่อพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะปกป้องนายได้แล้ว แสดงว่าเราก็ไม่ขึ้น ไม่ควรขึ้นมาตรงนี้ดิ เอ่อ ไม่เป็นไรฮะ เราสามารถไป main หลักได้หรือเปล่าวะ คือตอนนี้เราป้อง เราต้องพาเฟรดดี้ไป คือเราสามารถใช้เฟรดดี้ได้ infinity เลยปะ ตอนนี้จะหกโมงแล้วฮะ สิ่งที่เราควรไปให้มากที่สุดก็คือ ลิฟต์ตรงกลางนั่นเอง เพื่อที่เรานั้นจะได้ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ หรือ ทางด้านหน้านั่นแหละ ขอลองละเฟรดดี้ เราเจอหีบเยอะแยะเลยฮะ แต่ว่า อ่า มูนเอ้ย ไม่ดีลูก อ่ะ แล้วคือกูก็ต้องไปซ่อมเฟรดดี้ใหม่ อีกรอบนึงเหรอ โอเค เราต้องรีบไปโอ้โหเฟรดดี้ นายน่ากลัวมาก ทำไมถึงต้องทำตัวน่ากลัวแบบนี้ ปิดไฟนี่เฟรดดี้น่ากลัวจัดๆเลย โอ้โอ้แหลก โอ้โห แล้วคือภาพแบบให้ใครมองคะ เดินไปเรื่อยๆ น่าจะไม่มีหุ่นมากวนแล้วหรือเปล่า ขอร้องเลยนะ เอาล่ะ ตรงนี้มีกล่องนะครับ เราต้องหาทุกวิธีทางเพื่อหลบจากมูลนะ แม่งเอ้ย ตัวนั่นรำคาญเลย คนเขาจะจบเกมกันอยู่แล้วอะ
Hey, little man.
เฮ้ ยเจ้าเด็ก
You know what time it is?
น้อย นายมีเวลาหรือเปล่า
The doors are open. Why are you still here?
แล้วทำไมนายอยู่ที่นี่ล่ะ
You plan on moving in or you just want a job?
หกประตูเปิด แล้วนะ อื ม
Maybe join the internship program. You would make a great security guard. Gregory,
นายน่ะ
I think you deserve a reward.
เป็นพนักงานกาที่ดีนะ เก รกอรี่
Go check the main stage.
มาที่ main stage ดูสิ อ่ะ ไปก็ได้ ถ้ากูไม่ตายอะนะ วานเนซ่าขอร้องล่ะ กูไม่อยากเริ่มใหม่นะเพื่อน นั่นเนี่ย main stage นะฮะ เราต้องไปดู วานเนซ่าขอร้อง กูยังไม่อยากตาย I don't want to die you know นี่ฮะ ตอนนี้เรา อุ้ย ทารา Retro ซี ดี แล้วเราต้องไปเล่นตรงไหนเนี่ย มันหัวเราะอีกแล้ว ไอ้ ไอ้นี่ โอ้โห อยู่นู่นเลย แม่ ไกลครับ ไอ้นี่ กูขอร้องละมึงอย่ามากวนกูได้ไหมขอร้องละนะ กูอยู่ในลิฟต์แล้วมึงเข้ามาไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า กูอยู่ในลิฟต์กูรอดแล้วเฟรดดี้กูขออยู่ในตัวมึงหน่อยละกันนะเราลงไปด้านล่างนะฮะโอ้โหแล้วคือเกมกูแม่ง แหลกพอตัวเนี่ย เออ ซี พี ยู ทำงานหนักมาก เกมนี้ฮะ ซี พี ยู ทำงานหนักกว่าการ์ดจออีก โอเค น่าจะเปิดฝั่งนี้ครับ มีหลายกล่องมากเลยที่ผมยังไม่ได้ไปเก็บแต่ก็ไม่ไม่กูไม่เก็บแม่งละ จะกลับบ้าน I want to go home อ้าวแหมมึง spawn ต่อหน้ากูแบบนี้กูว่าแล้วทำไมกูตายอะโถแม่ง spawn ต่อหน้ากูแบบนี้นี่เอง ไปดีกว่ากูไม่อยู่ละมึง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 อยากอยู่มึงก็อยู่ไปฮะกูไม่อยู่ละลาก่อน see you tomorrow bye bye miss ออกละกูไม่อยู่ละ ฮะฮะ
Freddy, it's open, let's go!
เฟรดดี้ประตูเปิดแล้ว ไม่ ฉันไม่สามารถออกไปจากที่นี่ ได้
Of course you can! Come on,
ใช่นาย สามารถทำได้
we can hide you somewhere.
มาสิเร็วเข้าไม่มีใครรู้หรอก อืม เราต้องการฉันต้องการ Recharge Station มันเป็นระบบของฉัน เมื่อไม่เมื่อผ่านไปหลายชั่วโมงตัวฉัน ก็จะแบตหมดลงและใช้การไม่ได้ มันคือการดีไซน์ของฉัน ฉัน
Freddy,
เอ่อถูกดีไซน์มาแบบ นี้ประมาณนั้น
if I leave now, nothing will change, will it? There will be more disappearances.
ว้าว อ่า ฉันเกรงว่าใช่ เกรกอรีนายมีทางเลือกนะ เอาละ คือนายจะเลือกที่จะออกหรืออยู่ หรือแหวนนี่ แหม มีสองทางเลือกฮะ เออ มันเป็นอะไรที่ยากนะครับ คือ ผมต้องเลือกดีๆนะ เนื่องจากว่าถ้าหากเราเลือกไปแล้วเราจะไม่สามารถเซฟได้ ใช่ หรือเปล่าวะ จริงๆอยากจะไปเล่น Princess Quest นะ แต่เอาแวนนี่ก่อนก็ได้
Well, we saw her hideout, right?
อ่าห้องของเธอมันถูกซ่อนไว้ใช่
In Fazerblast?
ไหม
Maybe we could catch her there.
บางทีฉันอาจ จะไล่ตามเธอ
If she thinks I escaped, maybe we can surprise her.
ได้ เอาละ มาเลย เรามาจบเรื่องนี้กัน เอาละโคตร cutscene อะ ฉันเองไม่ใช่เธอ โอ้โห เซ็กซี่ เอ้ย ไม่ใช่ละ แปลกๆ เดี๋ยวนะ ผมหมายถึง อู้ น่ากลัว น่าพิศวง ไม่ เฟรดี้ ไม่นะ เฟรดี้ กูอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน เออ เราต้องไปที่ไหนนะ โอ้โห แวนนี่เอ๋ย เรามีปืน I have gun Did you know I have a gun นะ And I go with the shotgun อะไรน้อง อะไรครับ คุณพี่สาวเซ็กซี่ I want to shot you อ่ะ ได้ไหมอ่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ ใช่ คุณพี่สาวไว้เจอกันใหม่นะ เราต้องดูว่าเราต้องเดินไปตรงไหนฮะ ผมไม่มั่นใจละ แย่ละหลงทาง คือเราตายไม่ได้ฮะ ห้ามตายเด็ดขาด อ๋อ ทางนี้อะโถเอ้ย ตาถั่ว ตาถั่วเป็นเหตุสังเกตได้ มา I don't want scare you อ๋อ Roxy ตายปะเนี่ย เหมือนแวนนี่จะแอบไม่ได้ด้วยมั้งฮะ นางคือ stalker Roxy เราเป็นเพื่อนกันมานาน ใช่ไหม
Two thousand years later.
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ผมขึ้นมาแล้ว เกโกรี่นายได้ยังได้ยินฉันไหม ฉันยังพอมีสัญญาณอยู่บ้าง โอเค เอาล่ะ ตอนนี้เรารอดจากแวนนี่ เอ้ย Roxy แล้วก็ชิก้า โอ้ เหนื่อยมากเลยนะ กว่าจะได้ฉากจบนี้มา เอาล่ะ เรารีบไปกันเถอะฮะ เราจะมารับฉากจบนี้กันนะ กว่าจะผ่านได้ โอ้โห นานมาก บอกไว้ก่อน เอาล่ะ กดปุ่มเลย นี่นะฮะ เป็นฉากจบที่เป็นแนว comic นะฮะ ฮิ <coughs> โอ้ไม่ ไม่ แยกส่วนแวนนี่ ฮะ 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 no โอ้โห เป็นฉากจบที่โหดที่สุด มากๆ โอ้ไม่นะเฟรดี้มาดูสภาพเฟรดี้ โอ้โห แม่งเอ้ย ฉากจบนี้ นายคือ ซูเปอร์สตาร์ของฉัน เรียบร้อยครับ เฟรดี้ตาย แวนนี่ตายนะฮะ โห จบไปแล้วครับสำหรับ Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับ พร้อมกับปิดจ็อบความทรมานที่ผมนั้นได้พบเจอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เอาล่ะก็ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม FNAF เนาะนี่ก็คือเครดิตทั้งหมดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสกอตคาร์ตันที่กำกับกำกับเกมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะที่สร้างสรรค์เกมที่มีคุณภาพขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะน่ารำคาญในบางจุดก็ตามนะ คือส่วนเรื่องฉากจบอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่าจะมาทำดีไหม หรือว่าจะเล่นภาครูนต่อเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่าเออมันนานมากนะกว่าจะได้ฉากจบฉากจบหนึ่งอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าแบบ อืม ก็แม้จะว่าจะเอาฉากจบทุกฉากจบเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะ คือฉากจบแวนนี่ไม่น่าจะมีโปสการ์ดนะฮะ โปสการ์ด end credit ไม่น่ามี เรียบร้อย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะให้ผมเล่นฉากจบอื่นเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับ ผมจะกลับมาเล่นนะฮะ เกมนี้ยังไม่ลบนะ <laughs> คือตอนแรกจะรีบเล่นให้จบๆแล้วก็รีบลบไปนะ แต่ตอนนี้เรายังเหลือสิ่งที่เรียกว่ารูนนะฮะ ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่บอกเลยว่าน่ากลัวกว่า Security Breach มากมาก